สมหญิง
อะไรจ๊ะ
วันนี้จะไปไหนนะ
วันนี้กำลังจะไปโรงพยาบาล
อ่ะ
อยากจะว่าเปรียบเทียบโรงพยาบาลที่อิหร่าน
อืม
เวลาที่เจ็บหูค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ล่ะ
อือหือ อือหือ
ไปดูกันนะ
จริงๆนะประเด็นไม่ได้อยู่ในว่าเธอเจ็บรูหูหรือเปล่าฉันอยากรู้มากว่าเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอิหร่านเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวเรารอไปดูกัน
สำคัญมากค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โอเค
ผู้ชมตอนนี้รอแท็กซี่จะได้เดินทางไปโรงพยาบาลเดินทางไปกับพี่สาวแล้วก็เมียจ้า
หาหมอหู รอแท็กซี่จริงๆนะ
รอแท็กซี่มาก่อน
หาวเลยจ้าหาวแล้วหาวอีก ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะจ๊ะจริงๆบางจุดเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่ว่าตุ๊กตาก็อยากให้เพื่อนๆเห็นข้างในก็เลยมีการแอบถ่ายนิดนึงสมหญิงก็ต้องระวังระวังนะจริงๆบรรยากาศในโรงพยาบาลก็คงจะเหมือนกันทุกที่แล้วเนาะทุกคนคงไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันมาก
อยู่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองกำลังรอลิฟต์
กำลังรอก็ต้องไปต่อคิวไง
ไปต่อคิวไปจับบัตรคิวเหรอ
ไปจับไปคิว
อืม อะไรนะ
ตอนนี้คุณหมอรีบอยู่ไปทำธุระไง
คุณหมอรีบไปทำธุระ
ใช่ไปทำธุระก็เลยไม่อยากเจอเรา พรุ่งนี้บ่ายสอง
อ้าวแล้วเมื่อกี้ให้มาทำไมอ่ะ ลิฟต์ที่นี่นะเปิดประตูมาปุ๊บนะก็ขึ้นลิฟต์เลย
ไม่มีประตูเลย
ไม่มีประตู <laughs> ผลักออกไปเลยจ้ะ อ่ะยังไงจ๊ะ
ทุกคนอันนี้ไม่ใครทะเลาะกันนะอันนี้คุยกันเฉย
เวลาคนอิหร่านคุยกันเหมือนทะเลาะกัน
ๆใช่ ใช่มันก็ตอนนี้มารอคุณหมอมา
รอใครนะ
คุณหมอหมา <laughs> คุณหมอยังไม่มาเลยเขาบอกว่าบ่ายสองครึ่งอีก 4 นาทีก็จะมาละ
อืม อือหือ
รอแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไงจ๊ะ
คุณหมอมาแล้ว
อือหือมาแล้วเหรอ
คือใช่ไม่เกี้ใจค่าตรวจคุณหมอไปแล้ว
อ๋อที่เมื่อกี้เข้าไปในห้องคือเขาให้ไปจ่ายค่าตรวจก่อนไปจ่ายค่าตรวจเสร็จปุ๊บมารอ
ใช่ มารอ
พบคุณหมอ
พบคุณหมอ
อืมโอเคอันดับแรกจ่ายค่าตรวจ
ประกัน150,000โทมัน
อ๋อ150,000ทูมัน
150,000โทมัน
อือหือ 150,000ทูมันเป็นเงินไทย
คือ
<laughs> เป็นเงินไทยเท่าไหร่เธออย่าทำหน้าแบบนี้
90 บาท ประมาณ90 บาทนะครับทุกคน เมื่อกี้คุณหมอมาตรวจเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยจ้า
อือหือ แล้วก็
แล้วก็เขียนนี่
เขียนรายละเอียด
อันนี้ยาเขียนรายละเอียดก็ต้องทำอะไรบ้างกินอะไรบ้างตอนไหนเวลาไหนวันไหนบ้าง
อืม แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
คุณหมอบอกว่าหูใน
หูข้างใน
ใช่แต่ไปดูว่าค่ายาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
อืม อือหือ
มา
โอ้ยได้ยามาแล้วบสมหญิง
ใช่ได้ยามาแล้วยาที่คุณหมอให้สำหรับรูหูที่รักษารูหูไง
อืม อืมโห
อันนี้ไงโอ
อ้
ยื
ม อื้อหือทั้งหมดกิน
ไป เมื่อกี้ไปจ่ายตังค์มา โอ้ยยาสำหรับ 20 วัน
ก็น่าจะ
87,000 ทุมาน เท่ากับเท่าไหร่ล่ะโอ้ย
อื้อหือ เท่าไหร่เนี่ย
50 บาท
<laughs> ค่ายาสำหรับ 20 วัน 50 บาท
สำหรับ 20 วัน 50 บาท
เมื่อกี้จ่ายค่าตรวจของหมอ
90 บาท
90 บาทรวมกันไปหาหมอวันนี้
140 บาท
140 บาท แล้วหมอบอกว่ากินยา 20 วันนี้หายแน่นอน
หายแน่นอนอยู่แล้ว มีตัวด้วยอะไรเนี่ย เอากล้องส่องหูด้วย
<laughs> เออ
ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายรูปด้วย
เออ
มีค่ายาด้วย
อืม
140 บาททุกคนแต่เขาบอกว่ารับรอง
อืม
20 วันดีขึ้น 100%เลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ
อืม
โอเคไปกินยาก่อนนะจะได้ดีขึ้นเจอกันนะ
เออ โอเค จ้า